ไก่เจ้าได้เป็นจั่งใดบ่สิง
ไก่
ไก่เจ้ายังอยู่บ่
ว่านี่หมาขบ
ฮะ
ขบ
หมาขบ แม่น หมาขบไก่เจ้านะ แม่น โตแม่ยังโตเดียวอันใด
แม่น
สรุปแล้วไก่เจ้านี่บ่มีจักโตแล้วบัดนี้ ตายไปแล้วเนาะ
แม่น
บ่ยังแล้วเนาะ บ่มีแล้วไก่บัดนี้
บ่มี
เอา คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ เปิดภาพมามื้อนี้กะอยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซานของทางบ่าวสิงห์เพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากเดินทางมาแต่บ้านของเอื้อยเวียงพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮากะมื้อนี้กะบ่ได้ไปหาพ่อฮ้างลูกห้าเนาะ บ่ได้ไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องเฮือนเรื่องซานเพิ่นกะพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ท้าวเพิ่นจัดแจงเนาะ คุยเรื่องลูกเรื่องเมียแล้วพุ้นแหละ ทางเฮาก็จั่งสิเข้าไปเนาะ สั่งไม้สั่งตอกมาให้เพิ่น กะรอเบิ่งก่อนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ ทางบ่าวสิงห์ลาวก็อยู่เฮือนพอดี บ่าวสิงห์ใส่เสื้อแหน่ พี่น้องเอ้ย อ้าว เตาเอามาพี้อีกแล้วเตานี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ลาวคือบ่เอาไว้เฮือนครัวเนาะ บาดนี้เนาะ หรือว่าลาวมักหม่องโล่งๆ บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เว้าบ่ได้เด้ บางเทื่อเพิ่นก็มักเป็นหม่องโล่งๆ ตอนนั้นก็มีไว้ก็ดีพี่น้องเอ้ย คืออันเฮือนครัวเฮือนครัวนั่นก็ เฮามีใช้เฮาก็ใช้ไป บัดยามได้ใช้ก็ได้ใช้อยู่ซี้นะ เฮามีไว้แล้วก็ดีคือกัน เวลาฝนตกฝนรินอีหลีหลอก็ เฮาก็ไปดังอยู่ทางนั้นได้ซี้นะพี่น้องเอ้ย ล่าสุดก็แม่นเตาที่ว่าเอาเข้าไปไว้วานนี่ เพิ่นเอาออกมาคือเก่าแล้วเนาะ เอามาถามไถ่ทางบ่าวสิงห์เพิ่นก่อน ที่คิดว่าเข้ามามื้อนี้สิพ้อบ่าวสิงห์อีกอยู่บ่วะ เนาะ บ่าวสิงห์ สบายดี โดย แม่นหยังอันนี้ คือกล้วยมาแต่ไสอันนี้
กล้วยมาแต่เฮือนงาน
มาแต่เฮือนงาน แม่น งานหยังล่ะบัดนี้
เฮือนงาน งานหยัง
บ่ฮู้
บ้านหนองพัง
บ้านหนองพัง สิเฮ็ดหยังบัดนี้
เอาลงมาไว้แล้วหมด
เอาลงมาไว้
แม่นหมด
โอ้ ถิ่มโลดแล้ว มันเปื่อยแล้วบัดนี้ ยังสิกินอีกอยู่บ่นี่
บ่ เอามาแต่เช้าพุ้น
ว่าเจ้าสิเอาไว้กินอีกบ่ หรือว่าแนวใด
เอาไว้เด้
ว่ามันเน่าแล้วนี่ สิเอาไปกินอยู่นี่
ยังเลย
ยัง ยังกินได้บ่ซำนี้น่ะ
กินได้อยู่นะ
<laughs> ว้าว ว่าอะไรก็ได้กินได้อยู่ โธ่ เป็นจั่งใด มื้อนี้อยู่เฮือนบ่ หรือว่าไปข้างนอก
ไปเลาะเบิ่งเห็ดปวก
ไปเลาะเห็ดปวก ได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่
ได้อยู่ ได้หลายบ่
ก็เคิ่งคุ
โอ้ เคิ่งคุพู้น เออ ธรรมดาอยู่เด้ซะเนาะ เคิ่งคุเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใด๋คือเอาออกมาเตาน่ะ
เอามาดังไฟลวกหมี่เด้
อ๋อ เอามาดังไฟลวกหมี่ เฮือนครัวได้จ้ะ เจ้าคือบ่ตั้งหลังอยู่เฮือนครัวพุ้น
ก็ยังบ่ดัง
ยังบ่ดัง เป็นจั่งใด มันมืดบ่
มันอันให้มันติดไว้นะไฟ
แต่ว่าก็เอาไว้หั่นแหละเนาะ บัดยามมันฝนตกฝนดินก็ไปใช้อยู่พุ้นได้บ่สิงเด้อ ครัวเฮามีไว้ก็ดี ถ้าว่าจั่งใดก็เฮาก็เอาไปดังอยู่พุ้น คือตอนนี้คือเบิ่งลักษณะลาวนี่ ลาวนี่สิมักแบบว่าโล่งแจ้งหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าเวลาสุมฟืนสุมไฟก็อยากให้มันโล่งๆ แจ้งๆ ซี้หั้นนะ แต่ว่าหม่องนั้นก็เฮาก็เอาเก็บ เฮ็ดแบบไว้เก็บถ้วยบ่วงเนาะ ถ้วยบ่วงชามอิหยังอิหยังต่างๆ หั้นแหละพี่น้องเอ้ย มีไผเข้ามาหาบ่มื้อนี้
ก็มีผู้ชายสองคนขี่รถจักรครับ
มีผู้ชายสองคน ไผเด้บาดนี้เนาะ จื่อเพิ่นอยู่บ่
ก็บ่ได้จื่อ
บ่จื่อ เอ้า ช่างว่าบ่จื่อเพิ่นได้บาด เออ ม่วนบ่แอนบ่
คนละคน
เออ เพิ่นมาหยังน่ะ มาเล่นนำบ่
ก็มาเล่นนำอยู่
เออ เพิ่นถ่ายคลิปไว้ที่อยู่บ่
ก็ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ ไผเด้บาดนี้พี่น้องเนาะ ผู้ชายสองคน เป็นไดห้องน้ำน่ะ ใช้แล้วบ่
ก็ยังบ่ใช้
เอ้า ยังบ่ได้ใช้อยู่ โอ้ เป็นไรคือบ่ลองเบิ่งแน่ มันจั่งสิฮู้ว่าลงหรือบ่ลง
แล้วยังบ่ตกกูละ
โอ้ย บ่เกี่ยวกัน บ่เกี่ยวกับฝนตก ฝนสิตก ฟ้าบ่ลงก็ คือเพิ่นเฮ็ดให้เจ้าใช้สะดวกสบายแล้ว ตกหรือบ่ตกก็ต้องใช้เลย บ่เป็นหยัง ปวดท้องยามใดก็เข้าโลด บ่เป็นหยัง แต่ว่าบ่กล้าบ่จักอะดิ มันใหม่จัก <laughs> เออ แวะมาเล่น บ่ได้เข้าไปในบ้านบ่มื้อนี้
ก็เข้าไปอยู่ตอนเช้า
กำลังเข้ามานี่เนาะ เวลาเจ้าออกไปก็อัดประตูไว้บ่ เบิ่งส่องเบิ่งเฮือนเจ้าก่อนเด้อ อย่าลืมเด้อบ่สิงเด้อ อันข่อยบอกกับเจ้าอันเด้อ โอ้ เมี้ยนบ่ได้นี่เนาะ เออ ไผเมี้ยนนี่ เจ้าบ่เมี้ยนนี่น่ะ
เมี้ยนหว่าง 12 โมงปลาย
อ๋อ เมี้ยนโมง 12 โมงนี่ อันนี้เสื้อผ้าเลาก็หลายโตอยู่ เลาจะใส่แต่โตเก่าน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาแต่ที่นอนคือมัดไว้คักแท้บ่าวสิงห์ ฮะ ที่นอนคือมัดไว้คักแท้ มันจะบ่ได้นอนบ่น่
ะ ปัดเด้
อ๋อ ปัดแล้วก็เลยมัดเมี้ยนบ่ โอ้ ปัดแล้วก็เลยมัดเมี้ยนพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าแปนอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นระบบระเบียบเด้ เบิ่งก็ได้ว่าเนาะ อันใดที่ว่ามันเอาไว้ครัวก็เฮ็ด จัดแจงเอาแล้ว คือข่อยบอกเจ้าหั่นแหละ เฮือนครัว เฮือนครัว จัดแจงเอาเนาะพี่น้องเอ้ย จัดแจงเอา อันใดที่ว่ามันสิใช้งานสะดวกสบายเฮา หม่องวางถ้วยวางบ่วง คืออันเฮือนครัวกะเมี้ยนเป็นระบบระเบียบเด้อ ข่อยกะได้แต่บอกคำแนะนำเอาแหละบาดนี้ <laughs> ขึ้นอยู่กับโตเจ้าเอง มีหยังก็ได้บาดนี้ เพราะว่าโดนๆก็สิได้มาเยี่ยมเทื่อนึง คือข่อยก็ได้ ถ้วยบ่วงนี่ก็เอาไปไว้พุ้นเบิดแล้ว เพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่ง ผู้ที่ว่าเพิ่นซ่อยเพิ่นกะ คือครัวเนาะ ครัวเฮามีแล้วแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็อยากเห็นเฮานำใช้เฮือนครัวแม่นบ่ล่ะ ครัวอยู่ครัวกินอยู่หั่น เพิ่นจั่งสิดีใจ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดให้แล้ว บ่ไปใช้อยู่หั่น มันกะบ่คักปานใดพี่น้องเนาะ และก็ได้แต่บอกแนะนำหั้นแหละพี่น้องเอ้ย คือเป็นปูนที่ว่าเหลือนี่กะเฮ็ดเอา จัดแจงเอา คือข่อยบอกหั้นแหละเนาะ ไก่เจ้าเด้เป็นจั่งใดบ่สิง
ไก่
ไก่เจ้ายังอยู่บ่
ว่านี่หมาขบ
หมาขบ สรุปไก่เจ้านี่มันตายไปแล้วเนาะ
แม่น
บ่ยังแล้วเนาะ บ่มีแล้วไก่บาดนี้
บ่มี
เนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ย มันก็บ่ได้เฮ็ดคอกให้เจ้าเท่านั้นแล้วซะบาดนี้ แสดงว่าโตแม่ก็ตาย โตผู้นั่นก็ตายแล้วเนาะ ถือว่าบ่ยังจักโตแล้วเนาะ สรุปไก่ตะกี้มีอยู่หกโตบ่
ห้า
ห้าบ่ แต่ก่อนนี่มีอยู่ห้าโตเนาะ แต่ก่อนมีอยู่ห้าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ บาดนี้ยังบ่มีจักโตบาดนี้ บาดนี้คอกก็สิบ่ได้เฮ็ดแล้วบาดนี้ <laughs> คอกก็บ่ได้เฮ็ดแล้วบ่าวสิงห์เอ้ย บาดนี้คอกก็ได้ มีแต่ เงินผู้ใหญ่ที่ว่าเพิ่นฝากมาให้ข้อย ที่ว่าเอาไว้ให้ข้อยซื้ออิหยังเกาะตอนน่ะ ซื้อไผ่หญ้า หรือว่ามาเฮ็ดคอกไก่ให้เจ้าหั้นน่ะ มีแต่ข้อยถามทางผู้ใหญ่เพิ่นแล้วเนาะ ข้อยถามทางผู้ใหญ่เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเพิ่นบอกว่าให้เก็บไว้นำข้อยก่อน พี่น้องเอ้ย เก็บไว้นำข้อยก่อนว่า ถ้าว่ามีแนวจำเป็นนั่นนี่แหละ ให้ข้อยซื้อมาให้เจ้าบาดนี้หั้นนะ ถ้าว่าขาดข้าวบ่ หรือว่าขาดนั่นนี่บ่ แล้วจั่งสิซื้อมาให้เด้อ บ่าวสิงห์เด้อ ปะไว้นำ ข้อยก็สิเก็บไว้ให้ก่อนเด้อ เงินน่ะทางบ่าวแสนถามเบิ่งแล้วพี่น้อง เพราะว่าแต่ก่อนน่ะกะเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดคอกไก่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สรุปแล้วกะบ่มีหยังบาดนี้ เฮือนซานบ่าวสิงห์พี่น้องเอ้ยเนาะ ไก่กากะบ่ได้มีเสียงฮ้องเสียงขันแล้วบาดนี้ เงียบเหงาแล้วบาดนี้ อยู่กับวิทยุหมอลำนี่แหละบาดนี้เนาะ <laughs> มีหยังกินอะตอนแลงนี่
เพราะว่าสิต้มไข่
ต้มไข่คือเก่า โอ้ กินแต่ต้มไข่แท้เฮ้ย บ่มีแนวอื่นกินนำแน่บ่ บ่ได้หาแนวเปลี่ยนเมนูแน่บ่
ไก่ต้มไก่อยู่
<laughs> ฮะ
ต้มไก่บ่
ต้มไข่แล้วว่ะ
ต้มไข่
<laughs> เออ
ไก่นะ
เออ เอา พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ กะเอาพักเบรกไปคราวหนึ่งเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ ทางบ่าวสิงห์ลาวกะอยู่เฮือนอยู่ซานมื้อนี้ก็ได้เนาะ ข้าวลุ่มข้าวแลงลาวกะต้มไข่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮือนลาวก็งามได้ เฮือนบ่าวสิงห์เนาะพี่น้องเอ้ย ก็มีหลายคู่หลายคนที่ว่าอยากเอาไปเฮ็ดแบบนี้ก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบเฮือนบ่าวสิงห์หั้นนะ ก็งามว่าซั่นพี่น้อง ก่อเกยออกมาแบบนี้ก็งามเนาะ มาเลาะเบิ่งครัวลาวก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ก็ยังสิให้ลาวเทลาวหยังอยู่เนาะ นี่เนาะ โธ่ พี่น้องเอ้ย แปลนจังปางคือเก่าบัดนี้ <laughs> เหลือแต่ถังน้ำ โอ้ย บ่าวสิงห์เอ้ยเนาะ เหลือแต่ถังน้ำโคโดะลาวก็ได้ กะเฮาก็บอกแนะนำลาวไปหั้นแหละพี่น้องเนาะ อันใดที่ว่าลาว เฮาก็บอก อันใดที่ลาวสิเฮ็ด ลาวก็เฮ็ดเอาหั้นแหละ อันใดจัดแจงเอาเนาะ เฮาก็บอกแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ ลาวสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็ขึ้นอยู่กับตัวลาวบัดนี้ ถ้าว่าเฮาเฮ็ด เฮาบอกเนาะ เฮาบอกลาวบ่เฮ็ดแล้วก็ว่า แต่ที่ผ่านมาก็เฮาบอกลาวแล้วก็ให้ลาว เฮาต้องพาลาวเฮ็ดนำที่ลาวเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเฮาบอกให้ลาวเฮ็ดนี่ลาวบ่เฮ็ดเนาะ <laughs> ລາວແບບນັ້ນ ແບບບໍ່ກ້າຕັດສິນໃຈຊີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາໃຫ້ລາວເຮັດ ລາວເຮັດເນາະ ພາລາວເຮັດຊີ້ນະ. ນີ້ກໍຫ້ອງນ້ຳລາວ. ໂອ້ ຍັງນີ້ ເອີຍ ໂອ້ໂຫ ໂອ້ຍ ຕາຍເນາະ ຕ້ອງຫັນໃສ່ໄມ້ເດ້ຊະນີ້ ເອົາໄຂຄວງມາຫັນໃສ່ໄມ້ກ່ອນ. ໂອ້ ມັນບໍ່ຢູ່ເລີຍເດ້ນີ້. ຈັບຊື່ກໍຫຼຸດອອກໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອ້າວ ເປັນໂທດໄດ້ບາດນີ້. ໂອ້ຍ ເລີຍຊິຫັນໃຫ້ລາວ ມາ ມີຕົວລະວິດຢູ່ <laughs> ມີຕົວລະວິດຢູ່ <laughs> ເນາະ ດຶງຊື່ກໍອອກເລີຍນີ້. ໂອ້ຍ ຕາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍຊິມັນຫຼຸດຊ້ຳນະ ງວງປະຕູນີ້. ດຽວຂ້ອຍຊິເອົາໄວ້ຫັນ ນັອດຫັນໃສ່. ໂທ້ ຝົນຕົກບໍ່ວ່າສິງຄືນນີ້?
ຕົກຢູ່.
ຕົກບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໄປຫາກ້ານກົບກ້ານຂຽດບໍ່? ຕອນແລງນີ້ເຄີຍໄປຢູ່ບໍ່ກ້ານຂຽດ?
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ບໍ່ໄດ້ໄປ. ນອນຢູ່ລຸ່ມພີ້ແລ້ວກະ ແຕ່ນອນຢູ່ລຸ່ມພີ້ບໍ່ນີ້ວ່າຊິ?
ນອນຢູ່ລຸ່ມກັບນອນເທິງ.
ແລ້ວແຕ່ບາງມື້.
ແມ່ນ.
ມື້ໃດຮ້ອນກໍນອນຢູ່ລຸ່ມ <laughs> ມື້ໃດໜາວກໍນອນເທິງ. ເອົາ ແລ້ວແຕ່ລາວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າ <laughs> ມັນກະອີງຕາມລາວຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍເຮັດໃຫ້ແລ້ວບໍ່ທົ່ວບໍ່ໄດ້ເດ້ ເຮືອນຊານແລ້ວກະນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ນີ້ໝໍ້ແຫ້ງແຕກກະໂປະແລ້ວກໍຢູ່ນີ້ເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າ ເອົາ ມີແຕ່ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມທາງບ່າວສິງລາວເນາະ. ກະເລື່ອງໄກ່ເລື່ອງຫຍັງລາວກໍແມ່ນບໍ່ມີແລ້ວບາດນີ້ເນາະ ມີແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດບາດນີ້ຄອກໄກ່ເນາະ ມີແຕ່ເຮົາຊິເອົາໄວ້ຊື້ແນວຈຳເປັນ ແນວໃດທີ່ວ່າລາວມັນຂາດແຄນ ຫຼືວ່າເປັນເຂົ້າເປັນນ້ຳບໍ່ ດຽວຊິເຂົ້າມາຖາມເບິ່ງເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮືອນຊານ ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນແລ້ວເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງແລ້ວບາດນີ້ ບ່າວສິງຢາກໄດ້ຫຍັງເພີ່ມເຕີມອີກ?
ຍັງບໍ່ຮູ້.
ຍັງບໍ່ຮູ້ <laughs> ຍັງບໍ່ຮູ້ <laughs> ຍັງບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ເບິ່ງນຳກັນນີ້ແຫຼະຊັ້ນເນາະ ເຮົາກະມາອັບເດດຖາມໄຖ່ລາວເບິ່ງມື້ນີ້ກໍໄດ້. ເລກບໍ່ອອກບໍ່ສິງ ບໍ່ຖືກວ່ານີ້ ມັນອອກຫຍັງກໍວ່ານີ້ ມັນອອກ 528 ມັນເລກເຈົ້າຈູດ 992.
994.
ຮະ?
994.
994 ບໍ່ວ່ານີ້? 994 ເນາະ 994. ບັດເລກມັນອອກນະ 528 ເມື່ອວານນີ້ ມັນອອກເລກໄກ່ ມັນອອກເລກໄກ່ເມື່ອວານນີ້. ວ່າ บ่ถึก แล้วบางเทื่อมันลอยออก ออกอันนำหลังก็มี พี่น้องเอ้ย อ๋อ อ๋อ กวนกล้วยนี่เนาะ ติดเบิดแล้วพี่น้อง อ้อยที่ว่าเฮายับย้ายออกเนาะ ก็ถือว่าติดปกติคือเก่า ยังงามคือเก่า
แต่ว่าถ้าสิมีการซื้อขายกันหรือบ่าวต้าก็สิถามคักแน่อยู่เนาะ พอดีว่าถามว่า ถามมันลงแรงอยู่ เพราะว่าบ่าวต้าก็บ่มีเงินจักกีบจักบาทเด้เนาะ แต่ว่าก็บ่ได้รับสะพานบุญกับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ที่ผู้
เอ้า พี่น้องเอ้ย
แนวอยู่หน่อยหนึ่ง บ่าวต้า
โธ่ เนาะ ต้นหมอกต้นม่วงแล้วก็ และหันมาพี้แล้วบัดนี้
ผู้ถ่ายคลิปบัดคือว่าบ่าวต้าสินะไปถ่ายไปเอาไปคลิปยอดวิว
ทางจมจังเด้เนาะ
ว่าเขาเจ้าไปนำกันเนาะ
ทางจมจังเด้ว่าตาดิเนาะ เออ
แยกแยะขนาดนั้นบ่ บ่าวต้าว่า
นี่คือจอมยุทธ
โอ้ย
ได้บ่แซน
ฮะ
บ่สิงเรียบร้อยแล้วบ่ เนาะ เอาสบายดี
เอานั่งจมยังล่ะ
สิถามนี่
ฮะ
พอดีตั้งกล้องนี่เด้อเจ้ากัน
เออ ถามยังล่ะ ฮะ
เจ้ามีอยู่ว่าข่าวดีเรื่องดินนะ
ข่าวดีอย่างเด้วะนี่เนาะ
เอาดินอันชาวนุ่นชาวนินแล้วนั่น
บ่ได้ บ่มีเลย เออ
เนาะ เอา เนาะ เอา สบายดีเนาะ ทางบ่แซนนำ เนาะ เพราะว่าคือทางข่อยนั่นมีเพิ่นเสนอมาแล้ว
โอ้
ถ้าว่ามีคนสมทบซื้อดินนะ เพิ่นสิออก 10,000
เออ
และเพิ่นก็ให้ถามทางทีมงานเบิดทุกคนแหละ ว่าทางใดมี ข้อยก็เลยว่า เออเนาะ ถ้าสิซื้อขายกันอีหลี ถ้ามันแม่นความจริงคือลาวเว้า 20,000 อีหลี ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนิ่นเรื่องดินก็เดี๋ยวเข้าไปก็สิถามคักแน่ให้เนาะ
ใช่ 20,000 น่ะ
ดินบ่อนลาวอยู่แล้ว
กับเฮือนเลย
เฮือนน่ะขายแล้ว เอ้า พอดินได้ชื่อ 20,000 น่ะ เฮือนนั่นเจ้าของเฮือนเพิ่นขายแล้ว ลาวเว้านะ
เพิ่นบ่ได้ขายยกเบิดบ่เนาะ
บ่ ขายเพิ่นเป็นเฮือนไม้เด้ ม้างเอา
เออ
เออ ม้างเอาไม้มันซี้นะ
เออ เออ เออ
จากที่ลาวเว้าได้เนาะ นี่แหละบ่าวต้าก็เลยว่า ถ้าว่า
มันเนาะ ก็ไกลกว้างแต่บ่
ลาวว่าค่ากกกระทัน แล้วก็หลมเฮือนลาว แล้วก็เซิงข้างรถข่อยเด้ รถข่อยจอดนั่นน่ะ สอง ดินในบ้านเด้ลาวเว้านะ
ดิน อ๋อ ดินในบ้าน
เออ ดินในบ้าน แล้วก็กับดินพี่น้องลาวติดกันลาวเว้านะ ข้อยก็เลยว่า เออเนาะ ถ้าว่าแม่นความเจ้าเว้าอีหลี ถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้อีหลีก็เดี๋ยวสิทางในบ้านเพิ่นแหละมาเว้ามาถามกันจับเจือเนาะ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ນັ້ນ ທາງອ້າຍເພິ່ນກະ ເນາະ ຖ້າວ່າມີນະໃຫ້ບອກເພິ່ນຊີ້ນະ ເພິ່ນ
ແຕ່ວ່າຍັງຂ້ອຍກໍບໍ່ມີ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີງົບເດ້ ເພາະວ່າມີແຕ່ງົບທີ່ວ່າທາງແມ່ເພັດເພິ່ນ ແມ່ເພັດມະນີເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ພາໄປຫາໝໍມື້ນັ້ນນະ ແລ້ວກໍຊື້ເຄື່ອງເຂົ້າຂອງໄປໃຫ້ມື້ນັ້ນນະ ກໍເບິດແຕ່ເທົ່ານັ້ນ ກັບອີກຢ່າງກໍເຄື່ອງມື້ນັ້ນກໍຍັງຊື້ໄປບໍ່ຄົບຕາມທີ່ທາງແມ່ເພິ່ນບອກ ແຕ່ວ່າ
ຍັງຊິໄດ້ໄປອີກຢູ່ຈັກ
ເພາະວ່າເຮົາກໍຢາກຊື້ເຄື່ອງຈຳນວນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຢາກພາຫາໝໍອີກຈຳນວນ ອີກສ່ວນໜຶ່ງຫັ້ນນະ ຢ້ານວ່າຖ້າໄປຊື້ເຄື່ອງເບິດ ບັດຢ້ານບັດ ເພາະຢ້ານເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຄ່າໃຊ້ຈ່າຍມັນຊິເບິດເທົ່າໃດນະ.
ແມ່ນໆ.
ບັດນີ້ກໍເລີຍພາເພິ່ນໄປຫາໝໍ ກໍເບິດໄປຢູ່ຫົກ ແລ້ວກໍ 700,000 ບໍ່? ເອີ 640,000 ນີ້ແຫຼະ. ແລ້ວກໍເຫຼືອຫັ້ນກໍແມ່ນໃຫ້ລາວໄວ້ເບິດເລີຍ
ເນາະ.
ເພາະວ່າເຮົາກໍສົມມຸດເຮົາມາພີ້ແລ້ວແມ່ນບໍ່ ແລ້ວບາງເທື່ອລູກລາວເປັນໃດກໍແມ່ນພາໄປຫາໂຮງທານໂລດຊີ້ນະ.
ໜ້ອຍຢູ່ ອາໂລ ເພື່ອແລ່ນໄປຄ່ຳເນາະ ມັນໄກພີ່ນ້ອງ.
ກໍເລີຍວ່າເງິນທີ່ວ່າເຫຼືອນະ ກໍບໍ່ແຊນກໍມອບໃຫ້ເພິ່ນເບິດເລີຍມື້ນັ້ນນະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າ 10,000 ນີ້ມັນກໍຖືກຢູ່ ຖ້າເປັນເງິນກີບກໍ ຫ້ວຍ 6 ລ້ານປາຍພຸ້ນເດ້ ບໍ່ແຊນເນາະ.
ແມ່ນໆ.
6 ລ້ານປາຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າ
ກໍດີໃຈນຳເພິ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າມີຂ່າວວ່າມີເລື່ອງສົມທົບດິນເລື່ອງນັ້ນເລື່ອງ
ແຕ່ວ່າ
ກໍດີຄືກັນ.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າອ້າຍເພິ່ນນະຍັງບໍ່ໄດ້ຝາກມາເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ບ່າວຕ້າເວົ້າໄດ້ໂລດເນາະ ຖ້າວ່າມີຜູ້ຊິຊ່ອຍລາວຊີ້ນະ ຖ້າມີຜູ້ຊິຊ່ອຍລາວ ຖ້າເກີດວ່າເນາະ ມີໂຮມກັນໂນ່ນນີ້ ຖ້າມັນບໍ່ພໍເພິ່ນຊິອອກ ເພິ່ນນີ້ 10,000 ເພິ່ນຊິຮັບຢູ່ 10,000 ນີ້ແຫຼະ ບ່າວຕ້າກໍເລີຍວ່າ ເອົ້າ ແຈ້ງ FC ກ່ອນເນາະ ຢ້ານວ່າຜູ້ເພິ່ນຢາກຊົດຢາກຊ່ອຍ ເພິ່ນສົງສານຊີ້ນະ ບັດ ໂອ້ ເນາະ ຜູ້ລະເລັກຜູ້ລະນ້ອຍຊີ້ນະ ຖ້າເປັນເງິນກີບນີ້ກໍ 10,000 ນີ້ກໍ 6 ລ້ານໜ້ອຍໆແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ.
6 ລ້ານປາຍ.
6 ລ້ານປາຍ.
ມີປາຍຢູ່ ເພາະວ່າມັນ ເພິ່ນຊິໄລ່ເຣດເຕັມໄດ້ເດ້ ຖ້າວ່າເປັນເງິນບາດນະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າກີບເຮົາເອົາໄປປ່ຽນເງິນບາດ ມັນກໍ
ສູງເນາະ.
ໄດ້ສູງ. ໂອ້ ມື້ນັ້ນ 82 ພຸ້ນເດ້.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍເອົາມື້ນັ້ນນະ.
ຖ້າວ່າ
ມື້ຂ້ອຍເອົາຄ່າຊ່າງ
ແມ່ນ ຖ້າວ່າແບບເງິນບາດໄປແລກເງິນກີບນະ ຊິໄດ້ຢູ່ 680,000 ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າເງິນກີບໄປຊື້ເອົາບາດນີ້ 682,000 83,000.
ມັນຈະຂຶ້ນໄປອີກ.
ແມ່ນ ຂຶ້ນໄປ.
ຂຶ້ນໄປອີກແລ້ວ.
ແພງງວດຂຶ້ນໄປຢູ່.
ເພາະວ່າເພິ່ນ ຈັກມັນເປັນຈັ່ງໃດນະ ຄັນວ່າເປັນຈັ່ງນີ້ <laughs> ມັນຈະຂຶ້ນບໍ່ໂລດນະ. ເອົາ
ໂດຍ ໂດຍ.
ຮະ ຟັງວິທະຍຸ
ອັນນັ້ນໄດ້.
ໂອ້ຍເນາະ.
ເອົາ ພໍດີແລ້ວ ຊັ້ນຂ້ອຍເຂົ້າໄປຫາລາວກ່ອນເດີ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ວ່າມັນຊິຄ່ຳກ່ອນເນາະ.
ຖ້າວ່າມີຂ້ອຍກໍຊິແຈ້ງຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີຫຍັງນະ ເຮົາກໍຍັງຊິຕິດຕາມເບິ່ງອາການລູກເພິ່ນຢູ່ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ຍັງຊິຖາມໄຖ່ເບິ່ງຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຢ້ານວ່າເຮົາໄປວ່າຄືເຈົ້າເຫັນມື້ນັ້ນແຫຼະ ໄປກຸມ
ອັນນັ້ນໄດ້
ເນາະ.
ກໍຕອນບີບມັນຍັງຖ່າຍຄລິບບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນກໍ
ເຮົາກໍຢາກຖ່າຍເບິ່ງຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນກໍແບບມັນເດັກນ້ອຍເນາະ.
ແຕ່ວ່າໝໍເພິ່ນກໍເບິ່ງໃຫ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນັ້ນນະ.
ເພິ່ນກໍຈົນໄດ້ສີດຢາໃສ່ ແລ້ວກໍຈົນບີບຈົນຫຍັງພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເພິ່ນກໍລອງເບິ່ງຢູ່ ແຕ່ວ່າ เพิ่นก็ถ้าสิเฮ็ดไปหลายกว่าหั้น มัน
เจ็บไป
เจ็บซี้นะ
มันก็ดันไปแหละ มันบ่มีหัวเด้
มันก็ดัน
บีบมันก็บ่ได้ตุยออกเนาะ
นี่เจ้าเห็นบ่นี่ นี่มันซี้นะ มันต่อไปมันก็เป็นเป้งเป็นหยังไปเลย
มันบ่ออก มันบ่ออกคือเก่า ไปเนาะ
เอาเนาะ เดี๋ยวว่ากัน สบายดีเนาะทางนั้น
ใจละลาย
ไป เดี๋ยวบ่าวต้าสิเข้าไปหาทางอ้ายสิงห์ก่อนพี่น้องเนาะ โดย เอา มีหยังจั่งว่ากันอีกเฮา โดย โดย
โดย โดย จับไมค์ข่อยหน่อยก่อนนะ
เออ ได้ ได้
ให้ลูกก่อนนะ
<laughs>
ย่าแม่งกระชันมาต้าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา สบายดีเนาะทางนี้
สบายดี
เนาะ
เอาแนวนี้เลยเนาะ
โย มันกินบ่ได้แล้วก็แนวนี้เลยได้เนาะ
<laughs> ไปพี่น้อง บ่มีหยังมื้อนี้กันเนาะ มา ดินมาสวนลาวเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะจบคลิปก่อน <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ